สวัสดีค่ะ
บ ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
หมอซายค่ะ แพทย์หญิงซายเมธาดิลกกุลนะคะ ก็เป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านกระดูกและข้อค่ะ ในกรุงเทพนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านค่ะ
โอเค ครับ
สำหรับการบริหารกล้ามเนื้อน่องนะคะ ส่วนท่าที่สองนะ เป็นกล้ามเนื้อน่องเช่นกัน แต่ว่าจะเป็นมัดย่อย เป็นบ่อยสุด
ถึงนี่
จนถึงในใน area ที่เป็น
อ้อนี้ตรง ตรงส้นอย่างเดียวเท่านั้น
โทษนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้และบริเวณส้น
โอเค
ส่วนในเท้าเนี่ยไม่ค่อย
แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไม่เขาจะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรียกว่ารองช้ำ
ไม่ในภาษาแพทย์ไม่ได้เรียกรอง
ครับ เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณหมอ
อ่าสวนลุมค่ะ
โอเค สวนลุม
<laughs>
เป็นแอดมินเพจ
ชื่อ ด็อกเตอร์ Runner นะคะ หรือว่าวิ่งดีหมอก็ค้นได้
อืมครับ
Facebook Page
ครับผม เพจนี้เป็นให้ความรู้ทางด้านไหนอะครับ
คือหลักๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดเลยเนี่ยมันมาจากความบังเอิญที่ว่าเราโพสต์เกี่ยวกับ อ่า การบาดเจ็บของบริเวณข้อเท้าใน Facebook ส่วนตัว
อืม
แล้วมันบังเอิญคงไปแบบโดนจุดของใครหลายคน แบบเออเขาก็สนใจที่วิ่งด้วยกันเนี่ยเขาเรียก อ่าใส่รองเท้าที่ผิดประเภท
ครับ
ใส่รองเท้าที่ผิดประเภทกับการที่เขามาวิ่งเร็ว
ผิดประเภทผิดประเภทยังไงอะครับ
แล้วอ่ายกตัว อ่ายกตัวอย่างนะคะเขามีรูปเท้าที่เป็นเท้าแบน อ่าแล้วเราก็เห็นเขาว่าแบบเขาใส่เนี่ย
อืม
แล้วมันเสี่ยงนะ ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเขาจะบาดเจ็บ
อือฮึ
คือเรารู้อยู่กับในใจ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะแบบ เอ้ยนึกออกไหมคะ เราไม่สามารถไปสะกิดบอกเขาว่าเฮ้ยคุณอย่าทำแบบนี้
อา ๆครับผม อาๆ
เราก็เลยแบบแค่เออนึกว่าเราจะลองแบบโพสต์เพื่อแบบเตือนเพื่อนที่รู้จักด้วยกันโพสต์ไปเฉยๆแค่นั้นนะ
ๆ
แล้วแบบบังเอิญเพื่อนก็เลยบอกว่าเอ้ยมันดีนะแชร์หน่อยแล้วมันก็แชร์ออกไปเป็นหมื่นเลยค่ะ
ครับ เป็นหมื่น เป็นหมื่นแชร์เลยเหรอครับ
เป็นหมื่นแชร์เลยค่ะ
อืม
อันนั้นสิงหาคมสองศูนย์หนึ่งแปด
เมื่อปีสองพันสิบแปด
แล้ว อ่าสิงหาสองพันสิบแปดใช่ค่ะ
สองพันสิบแปดโอเค
ก็แบบเออหลังจากนั้นก็เลยตั้งเป้าว่าแบบเป็นแนวอ่าเพจเป็นแนวแบบอ่าให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องแบบการ train การบาดเจ็บ
ครับผม
การดูแลรักษาตัวเองรวมถึงแบบเออเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับการวิ่งประมาณนี้ค่ะ
อะฮะ การวิ่งก็ทั่วไป ก็เป็นหมอทางด้าน
กระดูกและข้อค่ะหรือเรียกว่า ortho นะคะ
กระดูกและข้อก็ ครับ ออโถคืออะไรครับ
คือเป็นมันเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ เรียกว่า orthopedics
อ๋อ
orthopedics คือเกี่ยวกับการรักษาเกี่ยวกับระบบโครงสร้าง
อะฮะ
อ่า ระบบโครงสร้างก็กระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นและข้อต่อ
โดยตรง
อ่า ใช่ค่ะอาการอะไรก็ตามที่มันอยู่บน
ครับ
อ่า โครงสร้างที่เป็นระบบ อ่า ร่างกายที่เคลื่อนไหวของเราอะค่ะ
แขนขา
ก็
กระดูกข้อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อหมดเลยโอ
ค่ะ
คุณหมอใช้รองเท้าแตะมากี่ปีแล้วครับ
อ่า เกือบ ๆ สอง ปีค่ะ
อืม
ก็ อ่า ตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุดที่ใช้ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีหลาย ๆ หลายตัวมาก่อน
อ่าโอเค ส่วนใหญ่คนทั่วไปนะมองว่ารองเท้าแตะมันไม่ใช่รองเท้าวิ่ง
อืม
แต่ด้วยตัวหมอเองอ่ะเป็นหมอทางกระดูกและข้อ
อืม
เอ่อ หมอพบเห็นข้อดีอะไรของเขาอะครับ ถึง ถึงมาใช้
คืออย่างงี้ก่อน คือตอนแรกอะเราก็ไม่ได้ อ่า ไม่ได้พบความ ไม่ได้ เหมือนไม่ได้เข้าไปศึกษาตรง ๆ ว่า ว่ารองเท้าแตะกับการวิ่งเนี่ยมันเป็นยังไงแต่รู้เกี่ยวกับการวิ่งเท้าเปล่ามาก่อน
ครับ อืม
นะคะ การเกี่ยว อ่า วิ่งเท้าเปล่ามีประโยชน์ยังไง อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อ่า อันนั้นคือ อ่า อันนี้เอา บางท่านก็อาจจะรู้แล้วบ้าง ก็คือการพัฒนาให้กล้ามเนื้อเท้าเนี่ยมันมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มันก็ค่อย
ครับ
ๆ แบบพัฒนาค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไป คนที่วิ่งด้วยเท้าเปล่า หรืออะไรก็ตามที่แบบ minimal สุด ๆ น่ะ มันจะได้ความแข็งแรงแบบถาวร โดยที่แบบไม่ต้องพึ่งของที่มันเป็นแฟชั่นที่แบบหุ้มภายนอกมากนัก
อืม
อันนี้มันเป็นแบบหลักของแบบการใช้
อืม
minimal หรือว่าเท้าเปล่านะ
อืม
นี้มันก็เลย มันก็เลยมาถึงว่า เออ เฮ้ย <tsk> ด้วยความที่แบบเราก็วิ่งใส่รองเท้าวิ่งมาตั้งนานแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
มันก็จะมีช่วงที่เรียกว่าระยะ Recovery
อืม
อา ฮะ ระยะเอ่อ
ครับผม ใช่ๆอะฮะ
การวิ่งแบบ Recovery อะค่ะ ซึ่งตรงวันนั้นเนี่ยเราก็อยากได้อะไรที่มันแบบชิล ๆ สบาย ๆ เราก็เลยเริ่มต้นตัวเองเนี่ยด้วยการใช้รองเท้าแตะมา Recovery
อืม
อา หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็เลยรู้ว่า เฮ้ย จริง ๆ อะมัน มันไม่ได้แบบแย่ไปกว่ารองเท้าแบบวิ่งดี ๆ บางคู่ด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ
อื
ก็เลยหลัง
ม ๆ
หลังจากนั้นมาก็เลยเริ่มแบบผสมผสานทั้งแบบ เอ่อ การฝึกที่มากไปกว่า Recovery
ครับ
ก็คือบางทีก็ใช้แบบมัน อ่า วิ่งยาวนะคะ Long Run แอล เอส ดี สามสิบ กิโล สี่สิบ กิโล ห้าสิบ กิโล เออ หลังจากนั้นก็ ก็คือพอเริ่มแบบใช้รองเท้าแตะแบบ Recovery มา เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เฮ้ย มัน มันสามารถใช้วิ่งแบบวันที่มัน เราไม่ได้ต้องการจะความเร็วนักหนาเนี่ย แต่ไปเรื่อย ๆ เนี่ย
ครับ
ได้หมด นั้นคือไม่จำเป็นต้องแบบใช้
อืม
Recovery เท่านั้น ก็คือใช้วิ่งยาว ใช้ Long Run
ครับ
ใช้แบบ เอ่อ วิ่งซิตี้
ใช้ได้
อย่างเงี้ยคือใช้ได้หมดเลย
ในทุกๆ ความต้องการน่ะที่จริงแล้วเป็นอย่างนั้น
ใช่ๆ ๆ ใช่ ยกเว้นว่าโอ้โฮ
นะครับ
แบบคุณจะไปเอาแบบ Pace สาม Pace สี่ก็โอ้โฮ
อืม
อันนั้นก็อาจจะบางคนต้อง save ข้อไว้นิดหนึ่ง
ครับ อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ควรจะเปลี่ยนบ้างไหม เปลี่ยน เปลี่ยนรูปแบบของรองเท้า
คือเอาจริงๆเนี่ยเรื่องรองเท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ ไม่มีคำว่าตายตัวในมุมมองของแบบหลังจากที่เป็นนักวิ่งแล้วก็ดูคนที่วิ่งมาด้วยกันเนี่ย
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่พื้นฐานของแต่ละคนว่าณขณะนั้นน่ะจุดที่คุณกำลังเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ความแข็งแรงของเท้าข้อเท้าคุณน่ะมันแข็งแรงพอที่จะรับการใช้งานรองเท้ากลุ่มนี้ได้ไหม
อืม
ถ้ามันแข็งแรงแบบรับได้
ครับ
คุณใส่มันคุณใช้มันไปตลอดคุณไม่ต้องเปลี่ยนเป็นแบบรองเท้าอื่นเลยก็ได้นะมันก็ไม่ไม่ผิดแต่ถ้าแบบคนที่เพิ่งกระโดดเข้ามาเหมือนแบบเออเพิ่งจะย้ายวงการหรืออาจจะสลับมาบ้างอะไรเงี้ยก็ถ้ายังไม่ชินแปลว่าต้องการการปรับตัว
ไม่ผิด อืม ครับ
เออมันจะยังแบบใส่ทุกครั้งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้
อืม
ด้วยความที่เช่นเคืองเสียดสี
ครับ
เออหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าการรองรับแรงกระแทกอาจจะยังไม่พอที่แบบข้อต่อเราจะรับ
ครับเพราะมันเพิ่งแบบ
อย่างเงี้ยค่ะ
เพิ่งมา
ใช่เพิ่งเพิ่งผ่านมาเพิ่งแบบเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนเงี้ยค่ะ
อ่าเพิ่งผ่านมา ก็ควรจะสลับกันมาก่อน
ใช่ๆถุงเท้าเนี่ยในส่วนตัวนะคะไม่ได้เรื่องลดการบาดเจ็บตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะมันจะเป็นเรื่องของความแบบ fitting fitting ที่พอดีกันกับรองเท้าอะ
อือฮึ
เพราะว่าจริงๆบางคนเนี่ยเท้าบางคนตรงเนี้ยหลังเท้าเขาจะแบนพอหลังเท้าแบนเนี่ยเออพอใส่เข้าไปแล้วรองเท้ามันจะหลุดแค่นั้นเอง
ครับ
ซึ่งถุงเท้ามันก็เลยมีประโยชน์ประมาณสองเรื่องหลักๆก็คือลดเสียดสีกับทำให้มันฟิต
ฟิตขึ้น
อ่าใช่ใช่รองแต่รองเท้าแตะเนี่ยใส่แบบคือไว้ใจได้ที่สุดก็คือในระยะยาวอัลตร้า
โอเค
อืม
แจ๋วมากเลย
อัลตร้านี่ไว้ไว้ใจได้สุดๆเลย
เพราะว่ามันไม่ ไม่เสียดไม่สีมันสบายเนาะ
มันเออมันมันไม่เกิดปัญหากับบริเวณหน้าเท้ากับเล็บกับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออดีงาม
อืม อะไรยังไงบ้าง หมอจบกี่ชั่วโมงนะครับ
สิบสี่ชั่วโมง
สิบสี่ ชั่วโมง
สิบเก้านาทีค่ะเป็นอันดับห้าผู้หญิง
ครับ เป็นอันดับห้าผู้หญิง กิโล
ผ้าใบสี่สิบแปดกิโลแล้วก็อ่ารองเท้าแตะห้าสิบสองกิโล
อ๋อ สองกิโล เพราะอะไรหมอถึงสลับเปลี่ยนครับ
เอ่อเหตุผลหนึ่งเลยก็คือจริงๆเรื่องเรื่องหน้าเท้าเป็นหลักเพราะเป็นคนค่อนข้างหน้าเท้ากว้างอ่ะพอหน้าเท้ากว้างปุ๊บมันผ่านระยะหนึ่งไปเท้ามันเริ่มบวมเนี่ย
อือฮึ เนี่ยครับ หน้าเท้าก็คือ
เออ ข้างข้างซ้ายจะเห็นว่าแบบจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยส่วนที่กว้างกว้างที่สุดของเท้าเราเนี่ยกับบริเวณตรงเนี้ย
ตรงตำแหน่งนี้ จะกว้าง ครับ อืม
มันไปถ้าเป็นรองเท้าธรรมดามันจะมีปัญหาตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ได้ง่ายอะฮะบางคนก็
ถ้าวิ่งวิ่งไกลๆเท้าเราก็จะขยาย
ใช่ใช่ มันเสียดสีแล้วแบบวิ่งอัลต้าโอ้โหคุณจะไปวิ่งแบบอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ให้เท้ามันเป็นเงี้ยมันทรมานนะ
ครับ
อืม ก็เลยแบบเปลี่ยนมาเป็นที่ครึ่งประมาณครึ่งระยะเปลี่ยนมาเป็นรองเท้าแตะ
เอ่อ เป็นแผนใน race อยู่แล้ว
เป็นแผนอยู่แล้ว เราเอาไปไว้ที่
โอเค
ซี พี เลย
โอเค
อืม เอาไป เอารองเท้าแตะไปสองคู่ด้วย
อ๋อ กะไว้ว่าครึ่ง ๆ ล่ะ
<laughs> อ่าใช่
หรือดูอาการอีกทีหนึ่งอา
ใช่แต่แบบถ้าให้มาคิดเอาจริงๆเนี่ยถามว่าวิ่งทั้งร้อยโลได้ไหมมันได้นะคะ
ครับ
มันได้แต่แบบด้วยความที่เออเราอาจจะร้อยแรกเราก็เลยรู้สึกว่าเออลองลองแบบผสมผสมดูให้มันมีแบบประสบการณ์
อื ม อาๆ
วิ่งช้าก่อน
อา
อย่าไปวิ่งเร็ว
ค่อยๆเพิ่ม ค่อย ๆ เพิ่มความเร็ว
ใช่ค่ะ เพราะถ้าแบบวิ่งเร็วปุ๊บเนี่ยเหมือนอ่าน่องและเอ็นร้อยหวายเนี่ย
ครับ
มันมันยังปรับตัวไม่ทัน มันจะเกิดการแบบเหมือนยืดหดยืดหดเร็วเกิน แล้วมันก็จะปวด
อืม
เนี่ยค่ะ
ก็ควรจะต้องค่อย ๆ เริ่มจากความเร็วช้า ๆ ก่อนค่อย
ใช่ใช่โซนสองอะไรเงี้ย
ๆ ปรับ โซนสอง ที่รองเท้าแตะแรก ๆ อะครับ
ชั่วโมงลดลงมาสักครึ่งหนึ่งหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าเคยเคยเคยวิ่ง
ครึ่งหนึ่ง
easy อยู่ที่สมมุติ easy ปกติเราอาจจะชั่วโมงครึ่งเราอาจจะลดมาเป็นสักสี่สิบห้านาทีอย่างเงี้ยเป็นต้นใน
อืม ก็คือลดเวลาด้วย ลด
ใช่แล้วก็อาจจะลด pace ลงด้วยลดความกล้ามเนื้อสำหรับสำหรับกล้ามเนื้อกระดูกข้อเนี่ยมันจะสอนทุกคนนะคะถ้าเป็นคนไข้ที่มาดูเนี่ยเขาบอกว่าเออมันปรับตัวได้นะแต่ต้องให้เวลากับมันส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ
ความเร็ว
สามถึงสี่ เดือน
อืม
แบบคนคนแบบเฉลี่ยเฉลี่ยนะคะเราไม่ได้หมายถึงว่าบางคนก็อาจจะปรับตัวได้ไว
ครับ อาเป็นเคสเฉลี่ย เป็นเคสเฉลี่ย
ใช่แต่แบบบางคนก็จะแบบนานกว่านั้นแต่เฉลี่ย
ครับ
สามสี่ เดือน
โอเค แล้วอาการรองช้ำล่ะ หมอเคยเป็นบ้างไหมครับตรงนี้
ที่เป็นบ่อยสุดจนถึงในในใน area ที่เป็นพื้น
อาก้อนนี้ตรง ตรง ตรงส้นอย่างเดียวเท่านั้น
โทษ ตรงนี้ตรงนี้และบริเวณส้นนะคะจริงๆคือเนี้ยคือท่าที่หนึ่งง่ายๆเลย easy ที่สุดคือคือยืนตรงยกส้นเท้ากระป๋องนะมีกระป๋องนะมึงหยิบมึงหยิบหยิบ
ครึ่ง อ๋อหยิบ ฝึกหยิบ
คือฝึกหยิบ
อ๋อ
ฝึกหยิบ ฝึกหยิบ
ไหนกระโดดอะไรครับ
กระโดดกับอีแตะ
ไหน
หนึ่งสองสาม
ชอบกระโดดเหรอครับ?
โอ้ชอบชอบเออถ้ามีแบบงานเทรลอะไรเงี้ยก็กระโดดหมดแล้วอืม